มือถือช้าหน่วงพื้นที่เต็มแก้ได้ง่าย วันนี้มาแนะนำแอปพลิเคชันในการค้นหาไฟล์ตกค้างและทำความสะอาดระบบมือถือ Android ได้ง่ายไปดูกันเลยครับ ไปดาวน์โหลดแอปได้จากใน Play Store เลยนะฮะ SD Maid ตัวนี้มีทั้งเวอร์ชันฟรีและตัว Pro นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราจะต้องโหลดเวอร์ชันฟรีมาก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ ทำให้ดูทั้ง 2 เวอร์ชันเลยนะครับเดี๋ยว เวอร์ชันฟรีเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ที่ไม่มีเขียนว่าต้องใช้ SD Maid Pro ตรงนี้นะครับ อันไหนที่มี SD Maid Pro ก็คือเราจะต้องไปเติมเป็นตัวเสียตังค์ก่อนนะฮะแต่ว่าอัปเกรดแค่ครั้งเดียวนะฮะเดี๋ยวผมลองอัปเกรดเลยแล้วกันนะครับ กดซื้อมาเนี่ยมี 2 แบบ in-app purchase นะครับ ก็คือไม่ต้องลงแอปเพิ่มแต่ข้อเสียคือไม่สามารถเอาไปแชร์คนอื่นได้นะครับ ใน Google Play Family Library นะฮะตรงนี้สามารถแชร์กับคนอื่นนะครับ ได้อีก 5 คนเลยนะครับ ซึ่งผมจะไปแชร์เพราะนั้นผมก็จะเลือกแบบแอป Unlocker นะฮะตรงนี้ก็เดี๋ยวผมไปซื้อตัว Pro มาก่อนนะครับ อ่ะผมซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกดตกลงนะฮะแล้วก็เราจะต้องทำการติดตั้งตัว SD Maid Pro ตรงนี้เพิ่มไปด้วยเสร็จแล้วเรากดเปิดขึ้นมานะครับ เขาจะตรวจสอบอะไรขึ้นมาแล้วกดเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเปิด SD Maid เพียงเท่านี้นะฮะเราก็ได้เป็นเวอร์ชัน Pro แล้วนะฮะไออันที่ขึ้นว่าเป็น Pro ก็หายไปแล้วนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ แอปตัวนี้นะสามารถใช้ได้ทั้งเพื่อนๆที่ root และไม่ root นะครับมือถือของผมเครื่องนี้ไม่ได้ root นะครับอ่ะเรากดเข้ามาเนี่ยเรากดที่ปุ่มสแกนเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการตรวจสอบพวกไฟล์ตกค้างทำความสะอาดระบบความสะอาดแอปอะไรต่างๆนะครับแล้วฐานข้อมูลเนี่ยที่เจอเป็นศูนย์เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องนี้ผมไม่ได้ root เพราะนั้นมันเลยไม่ได้เจอตัว ฐานข้อมูลเยอะๆนะฮะเดี๋ยวจะโชว์อีกเครื่องให้ดูนะฮะที่เป็น root แล้วจะเจอข้อมูลที่เยอะกว่านะฮะไฟล์ตกค้างตรงนี้เกิดจาก พวกไฟล์ต่างๆ เวลาที่เพื่อนๆลงพวกเกมหรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ แล้วทีนี้เวลาต่อให้เรา uninstall ไปแล้วจากมือถือของเรานะครับ แต่มันยังมีพวกซากไฟล์ขยะอยู่นะครับ ก็ สามารถกดเครื่องหมายถังตรงนี้กดลบได้ หรือถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นไฟล์อะไรบ้างเราสามารถกดแตะเข้ามาดูตรงนี้นะฮะก็จะเห็นนะฮะว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนะครับ การที่เราจะถอยกลับไปหน้าเดิมนะฮะแล้วกดแตะเข้ามาที่มุมบนซ้ายนะฮะแล้วกดมาที่เข้าถึงด่วนนะฮะมันจะมาที่หน้านี้นะฮะเราค่อยๆ กดลบไปนะฮะกด delete ไปทำความสะอาดระบบตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะสามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เรา มีในเครื่องนะครับพอดีตัวนี้ของผมมันเป็นเครื่องสำรองเพราะนั้นข้อมูลมันจะไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วกดลบไปนะฮะตรงนี้ก็ทำความสะอาดระบบ แล้วก็ทำความสะอาดแอปตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกอันนะฮะที่มีประโยชน์มากๆนะครับแล้วกดเข้ามาดูนะครับ 3.2 จิกเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นพวกไฟล์ cache ต่างๆนะครับของมือถือ Android นะแล้วกดแตะเข้าไปดูนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นโฟลเดอร์ตรงนี้นะฮะก็จะไม่ได้ทำให้ตัว ข้อมูลเกมอะไรเราหายนะ เพราะตรงนี้ cache ไฟล์ตรงนี้เวลามันเคลียร์ทิ้งไว้เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มพื้นที่ว่างนะฮะเห็นไหมว่าแอปในเครื่องเราเนี่ยยิ่งมีเยอะนะครับ ก็จะมีพวก cache ไฟล์ขยะตรงนี้เยอะขึ้นมากๆเลยนะฮะเราสามารถตรวจสอบดูได้นะฮะแต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสอะไรนะฮะก็กดลบได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะไม่มีอันตรายอะไรนะฮะนี่ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า ขอสิทธิ์เพิ่มเติมเราก็กดให้สิทธิ์ไปนะครับ ตามที่แอปขอมานะครับ เพื่อจะได้ทำการ ลบตรงนี้ได้นะครับ มาหน้านี้เราก็กดแตะตรงนี้ไปนะฮะ Accessibility Service เนี่ยนะครับ เขาจะเข้ามาเข้าช่วยเหลือเข้าถึงนะฮะเราก็หาตัวเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วก็ไปให้สิทธิ์เลื่อนๆดูนะฮะในหน้านี้เดี๋ยวเราจะเจอ SD Maid นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับมือถือแต่ละยี่ห้อนะฮะหน้าจออาจจะขึ้นไม่เหมือนกันของผมเนี่ยมันเป็นRealme UI นะฮะก็จะขึ้นมาแบบนี้พอเราให้สิทธิ์เสร็จแล้วนะฮะเราก็กดมาที่ตัวแอปพลิเคชันของเราเหมือนเดิมนะฮะเรากด back กลับมานะครับ แล้วกด ตัวนี้ใหม่นะครับ ลองกดลบดูนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ตัวแอปพลิเคชันมันก็จะทำการลบนะครับพวกไฟล์ cache ต่างๆ ไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายฮะมันก็เนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปที่แต่ละแอปพลิเคชันเลยนะครับ เนื่องจากที่แอปเขาอธิบายเนี่ยตั้งแต่ Android 6 เป็นต้นไปนะฮะเราจำเป็นจะต้องไปเข้าไปกดปุ่มลบทีละแอปนะฮะคือเข้าไปที่ข้อมูลแอปแต่ละแอปนะฮะแล้วก็ไปกดลบข้อมูล cache นะฮะแต่เพื่อนเห็นไหมครับว่าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ช่วยอำนวยความสะดวกเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันทีละ 1 แอป แล้วก็ไปกดปุ่มเอานะครับเราสามารถกดพรืดเดียวนะฮะมีเป็นร้อยๆแอปเนี่ยมันก็แอปมันก็จัดการให้เองเลยเห็นไหมฮะเพื่อนๆจะเห็นไหมฮะว่าตัวนี้ มันจะทำการกวาดไฟล์ cache ทิ้งไปเรื่อยๆ แล้วแอปตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะ เนี่ยฮะเปลี่ยนแอปไปเรื่อยเราหน้าที่ของเราก็คือทิ้งหน้าถือไว้นะครับ แล้วก็รอให้มันเสร็จแค่นั้นเองนะครับ จำนวนแอปที่ต้องรอมีแค่ไหนนะฮะเราดูจากด้านล่างเนี่ยครับทำความสะอาดแอปเห็นไหมฮะของผมเนี่ยก็จะมีอยู่3/73นะครับ ก็คือตอนนี้ปล่อยมือถือวางไว้เฉยเลยนะครับ ไม่ต้องปิดหน้าจอนะครับ ไม่ต้องย่อหน้าจอนะฮะรอหน้านี้นะฮะจนกระทั่งมันทำการกวาดแท็บ สถานะเนี่ยนะฮะไปถึงขวามือสุดนะครับ หรือจนครบเนี่ยนะฮะตรงนี้รออย่างเดียวครับ เมื่อแอปทำเสร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งกลับมาหน้านี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับ เรากด back กลับมาที่หน้าแรกกันใหม่นะครับ โอเค กลับมาที่ ช่วยเหลือเข้าถึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะฐานข้อมูลเนี่ย สำหรับอันเนี้ยถ้ามันไม่เจออาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์ตัว root เดี๋ยวผมจะเปิดตัวเครื่องที่ root ให้ดูนะครับอ้อก่อนจะไปดูเครื่องที่ root นะฮะเรามาเช็คตรงนี้กันก่อนนะครับ ตรงมุมบนซ้ายเนี่ยนะฮะแล้วกดที่ภาพรวมดูได้นะฮะตรงนี้สามารถกด refresh ตรงนี้ดูเราจะเห็นภาพรวมของเครื่องของเรานะครับ อย่างตอนนี้จะเห็นไหมฮะสถานะการ root อันนี้ไม่พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องนี้เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ได้ root นะครับแต่นี้เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งของผมนะครับ ตัวนี้เป็นมือถือที่ root แล้วนะฮะมากดที่ภาพรวมตรงนี้ดูนะครับ เห็นไหมฮะสถานะลากตัวนี้คือเครื่องนี้ root แล้ว แล้วผมจะให้เพื่อนๆดู ในส่วนของฐานข้อมูลนะฮะ ฐานข้อมูลเนี่ยอาจจะจำเป็นที่จำเป็นจะต้องใช้สิทธิ์ root เพราะนั้นใครที่ใช้สิทธิ์ root เนี่ยจะสามารถกวาดขยะได้เยอะกว่าคนที่ไม่ root นะฮะนี่เราก็จะเห็นพวก database ต่างๆนะฮะถ้าเราต้องการจะกวาดเนี่ยเราก็ แตะมาที่รูปจรวด ได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะทำการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวระบบนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆที่ใช้แอปนี้นะครับโคตรคุ้มนะฮะถ้าสมมุติว่าเรา root ด้วยนะฮะแต่ถึงไม่ root เนี่ยก็เพิ่มประสิทธิภาพได้เยอะมากแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็รอจนมันทำงานเสร็จไปนะครับสำหรับตัวของฐานข้อมูลไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลในเครื่องมันจะหายนะครับตรงนี้มันเป็นพวกขยะอย่างเดียวครับ ในส่วนของเมนูทางด้านซ้ายนะครับยังมีอีกหลายส่วนที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะพวกการ ทำ ค้นหาควบคุมแอปนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ในกรณีที่เราเอาไว้ทำการจัดการแต่ละแอปนะครับสามารถเข้าไปปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับ ก็ไปลองดูนะฮะเราสามารถจะแชร์พวกไฟล์ที่เป็น ไฟล์ติดตั้งตัวแอปนะครับ APK สามารถ แชร์ไปหรือว่าจะกดส่งออกนะครับ ส่งออกไฟล์เป็น APK ไว้ในเครื่องสำหรับใครต้องการเซฟตัวแอปพลิเคชันนะครับไว้นะครับ ในส่วนของไฟล์ที่ ซ้ำกันนะฮะแอปพลิเคชันตัวนี้ก็มีความสามารถพิเศษนะฮะในการตรวจสอบในมือถือของเรานะครับ ว่ามีไฟล์ที่ แอปเนี่ยทำการประมวลผลใช้ AI ตรวจสอบแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นไฟล์ที่ซ้ำกันหรือเปล่า ถ้าเราดูแล้วพบว่ามีไฟล์ซ้ำกัน เราก็สามารถ กดลบได้นะฮะแต่นี้ก็ให้ดูพวกขนาดไฟล์ตัวไฟล์ก่อนนะว่ามันเป็นไฟล์ที่ซ้ำกันจริงไหมนะฮะก็สังเกตดูนะฮะส่วนใหญ่ชื่อไฟล์เนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับเราก็ถ้าเรามั่นใจว่ามันซ้ำเราก็กด ลบไปได้เลยเห็นไหมฮะแอปจะทำการเลือกให้อัตโนมัตินะครับว่าไฟล์ตัวไหนควรจะ ลบออกนะฮะก็คือ นี่นะฮะ เรากดถังขยะไปนะฮะเขาก็จะกดลบพึบไปนะฮะลบไป 2 ไฟล์เพราะนั้นไฟล์ที่ซ้ำก็จะถูกกำจัดไปแล้วนะครับ ตัววิเคราะห์การจัดเก็บนะฮะตรงนี้เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะฮะที่ต้องซื้อตัว Pro นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันทำงานยังไงตรงนี้ก็เรากดเข้ามาดูนะฮะตรงนี้ก็จะโชว์ความจุนะฮะของเครื่องว่าเครื่องเรามีหน่วยความจำเหลือเท่าไหร่นะครับตรงนี้ โอเค ตารางเวลาตรงนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นต้องซื้อตัว Pro นะฮะถึงจะใช้งานได้ ตรงนี้สามารถทำการตั้งได้นะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ย จะตั้งเวลาให้มันทำงานเมื่อไหร่บ้างนะฮะจะให้ทำยังไงนะฮะก็สามารถทำการตั้งค่าเพิ่มได้นะครับเผื่อไว้ตั้งอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เราก็ ทำการตั้งไว้นะฮะแล้วก็ นี่ฮะตารางเวลานะครับ เราก็สามารถกดตั้งเวลาได้นะฮะเหมือนปฏิทินเลยครับ เหมือนตั้งนาฬิกาปลุกเลยนะ ตรงนี้เราก็กดตั้งไปว่าให้ทำงานเมื่อไหร่บ้างนะครับอย่างสมมุติผมจะตั้งให้มันทำงานตอน9โมงเช้านะครับ แล้วกดตั้งเวลาแล้วนี้สามารถตั้งได้ว่า9โมงเช้าของทุกๆ 3 วันนะครับ5วัน 7 วันอะไรเงี้ยก็สามารถตั้งได้ตรงนี้ก็คือทุก 7 วันเนี่ยมันก็แอปนี้มันก็จะทำงานกวาดของเราให้อัตโนมัตินะครับ สุดท้ายของแอปนี้นะฮะก็ใช้ตัว Pro เช่นเดียวกันนะครับฟีเจอร์สถิตินะครับทำให้เรารู้ว่าเราทำการเคลียร์พื้นที่ว่างหรือทำอะไรกับแอปนี้ไปบ้างจะถูกเก็บประวัติไว้ในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดคอมเมนต์ไลค์แชร์กดติดตามช่อง Easy Android แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ